ตลาดสดยามเช้าของชาวนครปฐมนะคะ วันนี้ไปกันเพื่อนกินตื่นมาแต่เช้า เพื่อที่จะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูตลาดสดยามเช้านะคะ ของที่จังหวัดนครปฐม เดี๋ยวเราจะไปเข้าตลาดสดกันนะคะ
ว่าผมตอนเช้ากินอะไรกันก็ไม่รู้นะ
ตอนเช้ามีอะไรทานกันบ้างนี่ครับตลาดสดทางเข้า ทางเข้าตลาดสดนะคะ
เดี๋ยวเดินดูไปทางนี้ก่อนดีกว่าว่าเขาขายของริมถนนเนี่ย
นี่ทางเข้าตลาดสดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเข้ากัน เดี๋ยวขอไปเดินข้างหน้ากันก่อน ตลาดยามเช้าของคนนครปฐม โอ้ มีผลไม้แต่เช้าเลยค่ะ
โอ้ย
แต่เช้าเลย
โอ้ร้านนี้ร้านทองดี
โอ้ขนมเค้กฝอยทองอ่ะ กับข้าวตอนเช้านะคะ น่ากินมาก
นี่ผัดพริกใช่ไหมหรือไม่ได้ผัดพริก
น่ากินมากอะผัดเนี่ย โอ้ยพะแนงน่ากิน
ใส่ปลาก็มี ร้านใต้เนี่ย
<laughs> มีแกงใต้ด้วย กับข้าวตอนเช้า
เออนะ นี่เจอร้านนี้อีกแล้ว <laughs>
ว้าว ร้านขนมหวาน
เมื่อวานด้วยเพื่อน
โอ้ตั้งแต่เช้าเลยอ่ะ สุดยอด ซื้อมา น่าซื้ออ่ะ เดี๋ยวมาซื้อดีกว่า บะจ่าง28 บาท
ฮะสิง
ว้าว ขายแต่เช้าเลย ตั้งเตาทอดเลยนะคะ เมื่อวาน
เมื่อวานอันนี้กับอันนั้นคนละเจ้าเหรอ
คนละเจ้า
ไปทางนู้นก่อนไหม
ไส้กรอกสามยาวใหญ่
เยอะเลยตรงนั้นแหละ
อืม
โอ้โหเยอะมาก
ว้าว ขนมสีสวยจังเลย
หาซื้อพริกด้วยเนี่ย โอ้โหคนเยอะมากเลย มา น่าซื้อมี20 บาทไหมขอยืมหน่อยดิ
ฝั่งนู้นก็ร้านเดียวกันนะคะดูได้
อะไรฮะ
ฝั่งนู้นก็มีนะคะดูได้เลยสองฝั่งร้านเดียวกันค่ะเอาผักอะไรไหมคะเลือกได้เลย เนื้ออะไรคะ
ครับ
เนื้ออะไรดูก่อนได้นะจ๊ะ
20 บาท โอ้ยเดี๋ยว
ผลไม้
ไม้อะไรไหมจ้าเลือกก่อนได้เลย
ทอด
ลำไยมีแล้วเหรอตอนนี้
ปลาทูก็มีค่ะ
โอ้โหเนี่ย
ส้ม
ที่นี่เขาดังอันนี้เหมือนกันเหรอโคละนะ
โลละ25อ๋อนึกว่าลูก เยอะมากเลยนะคะตลาดยามเช้า ของเลยเยอะแยะเลย ขายหมูขายผัก
มันก็หวานเหมือนกันแต่คนละพัน
ตลาด ที่นี่คนเยอะคึกคักมากเลยค่ะ โอ้เห็ดก็มี
ก่อนได้จ้า
ผักนี่ก็มา
อะไรคะก่อนได้จ้า
อาหารทะเลก็มีนะคะ เพียบเลยค่ะเต็มไปหมดเลย
อาหารทะเลก็มี
ผักเยอะมาก
นี่หาอะไร10 บาท20 บาทค่ะ
มะนาวก็มีนะมะนาวก็มี
เยอะมากเลยค่ะ อาหารทะเล เนื้อสัตว์ก็มีนะคะ ไก่ เนื้อไก่
บอกเขาไปแล้วนะ
โอ้ปลาขายดีมากเลยค่ะไปดูกัน
อ๋อปลา จืด ปลาทับทิม
อู้กระเด็น
โทรศัพท์มาแล้ว
แม่ค้าขายปลาสุดยอด10เอง
ว่า
ตัวละ140อ่ะ อย่างงามอ่ะอย่างถูกอ่ะ โอ้ถูกมาก โอ้40เองอ่ะ เนื้อหมูก็มีนะคะ
เข้าไป มืดแล้วเหรอ
ผักกระเฉด อ๋อ
หมดแล้วต้องเข้าทางนี้แล้ว
ป้าเราเข้าไปในตลาดกัน
เลือกได้เลยหน้าหนูเราไม่ยอมไปเจอหน้าเลยอ่ะ
อืม
มืด
หรือว่าไปเจอแฟนเข้าก็เลยตามแฟนไปเลย
ว้าวนี่นะคะ
กว้างมากอะจับทิศทางไม่ถูก
ไปทางซ้ายดีกว่าของเพียบเลย
กว้างมากมาก
เต็มไปหมดเลย
น่าเชื่อตลาดที่มันใหญ่มาก
ตลาดสดก็มีขายทุกอย่าง ของข้าวของหวานอาหารสด ขนม ผลไม้
ดีไม่เปียก
ลอดช่อง ว้าว ขนมหวาน สมก็เป็นตลาดสดเลย
ไม่เด็ดเลย
ไม่เด็ดก็ดีอยู่ได้นาน นาน
มาปั่นทั้งก้านนั่นแหละ ก้านก็ ส่วนเนื้อ
มีปลาทูด้วยนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีไหม ลูกชิ้นด้วย เจอขนมหวานอีกแล้ว ตลาดเนื้อ ปลา อาหารเช้า
เปรี้ยวหวาน
นี่ไงอาหารเช้า น่ากินมากเลย
หลงเลย
ตลาดยามเช้านครปฐมมีหลายโซนนะคะ อันนี้เราจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไม่แน่ใจว่าฝั่งนู้นเป็นอะไรนะคะผลไม้สงสัย
อ๋อ
ทำหน้าเนี้ยก็บอกขอโทษครับ
ตลาดเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อ
เป็นที่เราวนเรายังไม่เดินตรงนี้เมื่อกี้เราเดินไปทางนี้
ก็ฟังดูความยุคนี้มันเอาแก้วยัดเอาของ
เราต้องเดินกลับไปทางนี้
เต็มรถหมดแล้ว
เงาะโลเท่าไหร่เนี่ยเงาะสวยมากดูเงาะ
65 บาท มาเจออาหารเช้าของเราแล้วไก่ทอด เดี๋ยวเราจะมาซื้อกันนะคะ ไก่ย่างทอด ว้าวไก่ย่างทอดอ่ะ ตลาดยามเช้านะคะนี่คือทั้งหมดของตลาดยามเช้าจังหวัดนครปฐมนะคะ